โอเค แล้วก็มาที่ Photoshop แล้วเราก็ เอารูปที่เราถ่ายมาโยนเข้ามาเสร็จ แล้วเราก็จะทำการ เอาพื้นหลังตรงนี้แถวนี้ออก ก็มาที่ Channel มาเช็คดูว่าอันไหนที่มันเป็นขาวดำมากที่สุด แล้วเราก็ copy copy มาเสร็จแล้วเราก็ปรับให้มัน มีความคมชัด โดยการกด Ctrl M Ctrl M หรือ Command M นะครับ จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้ เรากดโอเค ให้สีดำอยู่ข้างบน แล้วก็เราก็ทาสีไป พยายามอย่าให้มันเลยขอบ ของรูปภาพ เพื่อที่จะดึงเอา ตัวของ รูปภาพออกจากพื้นหลัง มันจะมีวิธีการหลายหลายแบบ หลายอย่าง หลายขั้นตอนที่สามารถทำ ในการแยกพื้นหลัง background ออกมาจากรูปภาพได้ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ ค่อนข้าง ง่าย และรวดเร็ว มันจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็น die cut ค่อยๆ die cut โดยใช้ pen die cut ไปจนกว่าจะ บรรจบกัน โอเค แล้วก็พยายาม ให้มันเป็นสีขาว เพื่อที่เวลาจะ เอารูปมาลงนี้มันจะได้ไม่ ไม่ติดพื้นหลังที่มันเป็นสีดำมาด้วยด้วยการดึง คร่าวๆ โอเค แล้วก็ selection พอ selection เสร็จมันก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้ ให้เรากด Option Shift I แล้วก็ มาที่ Layer เสร็จ Copy Press จะเห็นว่าเพิ่ม Layer มาอีกหนึ่ง Layer แล้วก็กดเพิ่ม Layer มาอีกอันหนึ่ง แล้วเราก็จะเพิ่ม สีด้านหลังโดยกด Option Delete เพื่อที่จะเพิ่มด้านหลังไป เห็นไหม ตรงนี้มันจะไม่เนียนเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นการไดคัตมันจะไดคัตนี้เป็นเส้นขอบไปเลย ไม่เป็นไร แล้วก็มาที่ตรงนี้แล้วก็มากด เอาสีดำขึ้นข้างบน แล้วเราก็มาลบในส่วนที่มัน มันเกินออกมาสีที่มันเกิน โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็มาปรับ layer สักนิดนึงโดยกด Command L เพื่อที่จะเพิ่มความสดใสของ รูปภาพ ก็ดูเอาความตามความเหมาะสม พอในส่วนนี้เราจะมา ส่วนของการคัด คือการตัดรูปให้เป็นขนาดที่เราต้องการ หนึ่งนิ้วนี่ก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนคูณ สามจุดสองห้า สองจุดห้า ซี เอ็ม สามจุด สองห้า ซี เอ็ม นี่ก็จะประมาณประมาณนี้ รูปภาพ นี่ก็จะได้ขนาดของเราละ แล้วเราก็เซฟเป็น หนึ่งนิ้ว หนึ่ง ไอ เอ็น แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลซะเป็น JPEG ไปที่ไหน ก็เลือก save โอเค อ่า รูปเราก็จะได้ละ ขนาดก็จะมาดู นี่คือขนาดที่เราต้องการ โอเค แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาดูว่าการไดคัต ไดคัต รูปภาพ เพื่อที่จะดึงออกจากพื้นหลัง background จะมีขั้นตอนยังไง ติดตามคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ